หลายครั้งในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับความสำเร็จหรือความล้มเหลวนั้นก็อาจจะไม่ใช่มีแต่ปัจจัยเรื่องของความรู้ความสามารถของเราแต่เพียงเท่านั้นบางครั้งเนี่ยมันก็มีสภาพแวดล้อมที่มันเกี่ยวข้องนะครับบางคนก็ดูเหมือนว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เขาไม่เก่งนะครับหรือถ้าใครก็ตามที่มีความตั้งใจนะฮะแล้วอยากที่จะประสบความสำเร็จแต่มันไม่สำเร็จเสียทีอย่าไปว่าตัวเองนะครับบางครั้งมันมีบริบทมีสถานการณ์แวดล้อมที่มันทำให้การทำงานหรือการมุ่งไปสู่ความสำเร็จนั้นไม่สำเร็จเช่นเดียวกับบุคคลผู้นี้ครับในสามก๊กนั่นก็คือเกียงอุยครับเกียงอุยเป็นลูกศิษย์ของจูกัดเหลียงขงเบ้งนะครับเขาเป็นคนที่มีความสามารถมิฉะนั้นขงเบ้งคงไม่เฟ้นหาเขาให้เป็นตัวตายตัวแทนหรอกครับก่อนขงเบ้งจากไปได้มอบตำราพิสงครามขงเบ้งให้กับเกียงอุยเกียงอุยบุกขึ้นเหนือนะฮะเพื่อปราบวุยก๊กถึงสิบเอ็ดครั้งแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยเหตุผลที่เกียงอุยไม่ประสบความสำเร็จต้องเทียบปอนต่อปอนครับเพราะว่าในขณะที่ขงเบ้งนั้นกรีธาทัพนับแสนนะฮะยังไม่สำเร็จเลยแต่เกียงอุยมีทหารเพียงแค่ สามหมื่น ครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นปัจจัยเรื่องทรัพยากรไม่เพียงพออันดับที่สองเนี่ยเกียงอุยต้องเผชิญหน้ากับขุนพลที่เก่งมากๆนะครับของฝ่ายวุยก๊กอย่างเต็งงายและสุมาปองแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการเมืองภายหลังจากที่ขงเบ้งนั้นได้ลาโลกไปแล้วมันผุกร่อนเป็นอย่างมากนะครับเกียงอุยไม่เป็นที่โปรดของจักรพรรดิเล่าเซียนนะครับเพราะว่าขันทีที่อยู่เบื้องหลังไม่ชอบเกียงอุยดังนั้นเพียงแค่รักษาเนื้อรักษาตัวให้อยู่รอดในก๊กตัวเองได้ก็บุญแล้วล่ะครับเพราะนั้นนี่คือสามเหตุผลว่าทำไมเกียงอุยจึงไม่สามารถยึดครองวุยก๊กได้สำเร็จตามปณิธานของอาจารย์จูกัดเหลียงขงเบ้ง